สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยถึงเรื่องของการแข่งขันนะครับด้วยสิ่งที่ชื่อว่าการบริการและทำอย่างไรเพื่อจะให้นะครับบริการของเราเป็นบริการชั้นยอดที่ประทับใจลูกค้าได้นั่นเอง ที่เราบอกว่าการแข่งขันเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้ดีว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับสินค้าเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะฮะบางคนก็ใช้วิธีการตัดราคาเพื่อสู้กันนะครับแต่การตัดราคาเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะมันอันตรายมากๆเลยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคนชนะมันก็คือคนที่มีสายป่านยาวใช่ไหมครับหลายๆคนก็บอกว่าไม่แล้วไม่อยากจะสู้ด้วยสิ่งที่ชื่อว่าเรียกว่าราคาเนี่ยแล้วสู้อะไรได้อีกนะครับบางคนบอกไปสู้ด้วยสินค้าอ่ะถ้าเกิดสู้ด้วยสินค้าเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัว Product ไปใช่ไหมฮะแต่หลายๆคนเนี่ยสินค้ามันใกล้เคียงกันแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อให้มีจุดแตกต่างซึ่งมันก็คือสิ่งที่มาเรื่องของคำว่าบริการนั่นเองนะครับบริการอย่างไรนะครับเพื่อทำให้ลูกค้าประทับใจนี่คือสิ่งที่ผมมักจะถามบ่อยๆก็คือบอกว่าทุกคนก็บอกแหละโอเคเราต้องการให้เราเนี่ยนะครับมีบริการที่ดีนะครับบริการที่ยอดเยี่ยมผมถาม แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะใช่ไหมฮะคือมันแปลว่าอะไรเหรอครับว่าบริการที่ยอดเยี่ยมหน้าตามันเป็นยังไงหรอเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้ยอดเยี่ยมเรารู้ได้ไงว่าอันนี้เอ่อเรียกว่าอะไรฮะแบบมันดีไม่ดีอย่างไรใช่ไหมครับแน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าประทับใจมากขึ้น เราจะมีหลักการอะไรนะครับในการที่จะคุยอธิบายวิเคราะห์วางแผนเพื่อให้คนทำงานเนี่ยสามารถจะพัฒนาสิ่งที่ชื่อว่าบริการอันยอดเยี่ยมได้อันนี้เป็นเรื่องน่าคิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอลองอธิบายแบบเป็นโมเดลง่ายๆแล้วกันผมบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองว่าคนเราเนี่ยนะครับถ้าอยากจะได้รับบริการที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันอธิบายด้วยสามเรื่องแล้วกันนะครับอ่ะสามเรื่องที่ว่าคืออะไรหนึ่งนะครับแปลว่าตัวลูกค้าเนี่ยนะครับเมื่อเขามาซื้อสินค้าหรือมาใช้บริการแล้วเนี่ยนะครับเขาต้องได้ผลลัพธ์ result อย่างที่เขาต้องการเช่น เขามาซื้อข้าวมันไก่เขาก็ต้องได้ข้าวมันไก่อะใช่ไหม <laughs> นี่คือเบสิกก่อนแล้วนะฮะคือเขาซื้ออะไรเขาต้องได้สิ่งนั้นนะครับหรือเขาอยากจะมาแก้ปัญหาอะไร มันต้องแก้ปัญหานั้นได้นะฮะอันนี้คือนี่คือหลักการที่หนึ่งเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าเรามาเรียกว่าเรามากินฟาสต์ฟู้ดเพราะเราต้องการความรวดเร็วใช่ไหมครับแปลว่าฉันต้องได้อาหารเร็วใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเรื่องหลักการง่ายๆเลยเพราะว่าฉันต้องการให้ท้องอิ่มด้วยความรวดเร็วฉันซื้อเสื้อผ้าอันนี้เพราะฉันต้องการให้อ่าเรียกว่าฉันเรียกว่าอะไรครับดูดีใช่ไหมครับ result คือโอเคมันต้องทำให้ฉันดูดีคือหมายความว่า ในการซื้อสินค้าหรือทำธุรกิจกับตัวบริษัทแบรนด์อะไรก็ตามเนี่ยเขาต้องได้ผลลัพธ์อย่างที่เขา มาซื้ออ่ะใช่ไหมอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับได้สินค้าได้แล้วก็ว่าไปนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะฮะ สองนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราสำคัญแล้วนะคือการเข้าใจว่าแล้วการที่จะได้รับสินค้าหรือบริการนั้นๆเนี่ยมันได้ในแบบที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่า ประสิทธิภาพเช่นอะไรนะครับ ทำได้เร็ว ทำได้ประหยัดทำได้ดีอ่าเพราะว่าดีผมขอโทษนิดหนึ่งคำว่าดีอาจจะเป็นคำที่กว้างนะฮะต้องบอกว่าอันนั้นเนี่ยโอเคนะครับเร็วประหยัดนะครับบางอันจะแบบว่าโอเคใช้เวลาไม่นานไม่เกินกี่นาทีเป็นต้นนะครับมันเรียกว่าอะไรนะฮะใช้เงินเท่าไหร่นะครับอ่ะเนี่ยก็คือลักษณะแบบเห็นง่ายๆซึ่งอาจจะมีเรื่องอื่นๆอีกเช่นนะครับ effective way มันมีในแง่ของว่านะครับความยุ่งยากนะครับความง่ายในการใช้งานต่างๆไปนะครับอ่าขั้นตอนต่างๆเป็นต้น แปลว่านะครับ เพื่อให้เขาได้รับสิ่งนั้นเขาได้รับสิ่งนั้นเนี่ยนะครับ ขั้นตอนเนี่ยมันเยอะไหมซับซ้อนไหมและเอ่อเรียกว่ามันทำได้เร็วหรือเปล่าถ้าเกิดคุณนึกง่ายๆเหมือนตอนที่เรานะครับไปติดต่อนะครับกับพวกแบบว่าศูนย์บริการต่างๆเนี่ยนะฮะ แน่นอนว่าเราต้องการให้ปัญหามันแก้ไขถูกไหมฮะแต่กว่าปัญหาจะแก้ไขได้เนี่ยนะครับหนึ่งเลยมันแก้ไขได้เร็วหรือเปล่าสองคุยรู้เรื่องหรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วก็มันมีขั้นตอนยุ่งยากไหมต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมเป็นต้นเนี่ยนั่นคือเรียกว่ามันทำให้มันง่ายหรือเปล่านั่นเองซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าไปมองเรื่องของการทำพวกแบบอ่าเรียกว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ บางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันคือเรื่องแบบว่า เฮ้ยมันมันเรื่องแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนมาซื้อสินค้าเนี่ยนะครับกดเข้ามาเว็บไซต์เนี่ยซื้อสินค้าเนี่ยนะฮะกี่ขั้นตอนเหรอก่อนที่เขาจะเรียกว่าได้รับสินค้าใช่ไหมครับมันซึ่งมันก็คือเรื่องของการออกแบบแหละซึ่งถ้าเกิดว่าแน่นอนเขาสุดท้ายเขาได้สินค้าแหละแต่ขั้นตอนมันเยอะเนี่ยบางทีก็เรียกว่าไม่ effective นะคือมันมันมันถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ไม่รู้สึกดีเท่าไหร่นักนะครับเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า effective เพราะฉะนั้นเราต้องมาเข้าใจคำว่า effective ให้ให้ชัดนะฮะแต่ผมต้องบอกนี้ก่อนเมื่อกี้ผมพูดว่านะครับมันคือเรื่องของถูกมันคือเรื่องของประหยัดมันคือเรื่องของเร็วแต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่คำพูดนี้นะอาจจะมีคำว่าปลอดภัยนะฮะมันมีคำว่ามันมีคำเรื่องของความกังวลมันมีเรื่องของเรียกว่าความซับซ้อนขั้นตอนต่างๆอะไรนี้เป็นต้นความสะดวกสบายต่างๆนี่คือคำว่า effective นะครับก็คือแบบว่าเอ้ยคุณแก้ปัญหาเนี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าคุณแก้ปัญหานี้ได้ดีกว่าคนอื่นในแง่ไหนเป็นต้นนะครับสะดวกกว่าง่ายกว่าเร็วกว่าอะไรก็ว่าไปนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดสองข้อเนี่ยนะครับถ้าเราพูดได้ง่ายคือเราได้รับการแก้ปัญหาได้รับผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการในแบบที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับอันเนี้ยก็ถือว่าดีมากแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็ต้องเป็นการวิเคราะห์ต่อว่าและลูกค้าเนี่ยคาดหวังประสิทธิภาพอย่างไรนะครับจากตัวสินค้าและบริการของเรานะครับ แต่มันจะมี factor ที่สามครับซึ่ง factor เนี่ยเป็น factor ที่ผมว่ามันสำคัญมากๆเลยก็คือสิ่งที่ชื่อว่านะครับ emotional ก็คือว่าเราได้รับบริการนั้นนะครับด้วย ความรู้สึกอะไรนะครับก็คือว่าตัวผู้ให้บริการนะครับหรือบรรยากาศหรือสิ่งที่เข้ามาประกอบในกระบวนการซื้อสินค้าของเราเนี่ยนะครับหรือใช้บริการเนี่ยนะครับ มันทำให้เรารู้สึกอย่างไรนั่นเอง เช่นให้รู้สึกสบายใจ รู้สึกรื่นรม รู้สึกสนุก รู้สึกตื่นเต้น อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับคุณจะเห็นว่ามันมีความรู้สึกหลายแบบนะครับ มันไม่ได้แปลว่าต้องมีความรู้สึกแบบ happy เสมอไป บางทีมันก็เป็นความรู้สึกตื่นเต้นก็ได้ใช่ไหมฮะ อืมนะครับ ร้านอาหารบางร้านเนี่ยก็ทำให้เรากินแล้วเรารู้สึกว่าแบบฮารุฮารา <laughs> ใช่ไหมถูกป่ะเออมันก็แบบทำมันมันคือมันคือการเข้าใจว่าลูกค้าควรจะรู้สึกแบบไหนใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็ทำให้มันเกิดประสบการณ์นะครับที่มากกว่าแค่มารับสินค้าแล้วก็จบไปนั่นเองนะซึ่งนั่นคือที่มาว่าทำไมหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราซื้อสินค้าแล้วเราเราไม่ค่อยจำไม่ได้เพราะว่า ต้องบอกว่าคือเราซื้อสินค้าแล้วเราก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกอะไรอะใช่ไหมอย่างเช่นเราซื้อของที่ร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือก็มารับแล้วก็ซื้อจ่ายเงินไปจบแค่นี้เองแต่เรามักจะจำนะครับเรามักจะจำ moment ที่เรามีความรู้สึกเช่นความรู้สึกตลกอ่าตลกนะฮะรู้สึกตกใจรู้สึกสนุกอะไรอย่างนี้เป็นต้นพวกนี้จะเป็นความรู้สึกที่ทำให้เรามีกับตัวธุรกิจนะครับซึ่งอันนี้เป็นที่มาแหละครับว่าทำไมเนี่ยเวลาทำบริการที่เก่งเนี่ยนะครับเขาจะต้องแบบว่าฝึกให้พนักงานเนี่ยมีไอ้คำว่า service mind เนี่ยมันคือเรื่องพวกนี้แหละเพราะ service mind มันเป็นเมื่อมากกว่าแค่ไอ้สองข้อแรก มันคือไม่ใช่เรื่องของการแค่ทำให้งานเกิดผลและเกิดมีประสิทธิภาพเท่านั้นแต่คือทำให้คนเนี่ยนะครับสามารถรับรู้นะครับรับรู้ถึงความรู้สึกและความตั้งใจความจริงใจในการรับบริการได้นั่นเองซึ่งก็คือข้อสุดท้าย emotional นะครับ เอาละฮะนั่นก็คือหลักการเร็วๆแบบง่ายๆนะครับเพื่ออธิบายว่าถ้าเกิดเราต้องการสร้างบริการที่ดีมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ detail มันมีอีกเยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาไปพัฒนาต่อเอาแบบเช่นจะร้านขายของออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับคุณจะต้องมี result แบบไหนคุณจะต้องมีไอ้คำว่า effective คืออะไรส่งเร็วนะครับแพ็คของมาอย่างดีปลอดภัยหรือเป็นต้นใช่ไหมฮะและ emotional คือคุณจะใส่อะไรเข้าไปเพื่อทำให้มันเกิดกิมมิคนะครับบางคนอาจจะแบบว่าเป็นแบบอย่างผมเนี่ยผมสั่งอาหารมาก็มีการ์ดมาให้เขียนมาให้ใช่ไหมกับอาหารน่าอร่อยอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมคือพอมันมีไอ้ emotional เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราเกิดความทรงจำอะไรบางอย่างได้นั่นเองนะครับก็ลองไปคิดดูนะนะครับว่าคุณจะพัฒนาอะไรและทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็ดีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองข้อสุดท้าย ถ้าเกิดธุรกิจของคุณทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจและมีบริการที่ดียอดเยี่ยมได้มันก็ทำให้เขาเนี่ยครับอยากกลับมาถูกปะเพราะเราเราก็ทำลูกค้ารีวิวได้คะแนนดีด้วยอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับก็บอกได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้เล่าเรื่องไหนอีกแล้วกันนะฮะหรือมีคำถามอะไรก็บอกได้นั่นเองครับนี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับแล้วติดตามกัน episode หน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ